จากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลต่อการดำรงชีวิตของประชาชนในทุกระดับ รัฐบาลจึงได้มีโครงการเร่งด่วน โดยกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานหลักในการรับผิดชอบนโยบายหลักของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมถึงขับเคลื่อนงานเกษตรในทุกระดับ ซึ่งสำนักงานเกษตรอำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี นำโดยนายธวัชเพชรไพโรจน์ เกษตรอำเภอน้ำโสม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอน้ำโสม จึงได้ดำเนินงานตามนโยบายดังกล่าว โดยมีพืชพันธุ์ผักและสมุนไพรทั้งหมด เจ็ด ชนิด แบ่งเป็นพืชสมุนไพรหลัก สี่ ชนิด ได้แก่ มะละกอ พริก มะเขือเปราะ และฟ้าทะลายโจร พืชสมุนไพรเสริม สาม ชนิด ได้แก่ มะรุม สะระแหน่ และแคบ้าน โดยสำนักงานเกษตรอำเภอน้ำโสม จะส่งมอบต้นพันธุ์พืชผักพร้อมปลูกให้กับอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน เพื่อปลูกและแจกจ่ายต้นพันธุ์พืชผักสมุนไพรให้กับเกษตรกรหรือผู้ได้รับผลกระทบที่มีคุณสมบัติในการเข้าร่วมโครงการอีกสองราย รวมหมู่บ้านละสามราย พร้อมกับทำจุดเรียนรู้การปลูกพืชผักสมุนไพรภายในครัวเรือน
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ